ไก่พื้นเมืองเนี่ยเป็นแหล่งพันธุกรรมชั้นเลิศของประเทศไทยอยู่แล้ว
ยิ่งไก่ได้แสดง activity หรือกิจกรรมพฤติกรรมธรรมชาติมากเท่าไหร่ สารต้านอนุมูลอิสระธรรมชาติจะยิ่งมากขึ้นเท่านั้นเลย ระบบที่เราเลี้ยงอยู่ตอนเนี้ย Natural Wellness ตัวเนี้ยปลายทางคือมันจะมาตอบเรื่องคุณประโยชน์คุณค่าของเนื้อไก่ตัวเนี้ยให้กับผู้บริโภค เพื่อให้เป็น Super Chicken จริงๆ
ท่าน
และแลบกิจกรรมการเรียนรู้สำหรับเด็กและครอบครัว พาลูกเที่ยวใกล้เมืองกันค่ะ
ค่ะ
เราได้ยินคำว่า Super Egg
ใช่ค่ะ
อันนี้คือไข่จากแม่ไก่พันธุ์พื้นเมืองเนี่ยมันให้คุณค่าพิเศษยังไง
ถ้าเกิดใครที่ได้ทานไข่ไก่เนี่ยจะเป็นลูกค้าประจำเราทันที เรากล้าบอกแบบนี้เลย เพราะว่าพอตอกเข้าไปเนี่ยสีสดแดงแล้วก็ไข่นูน
อืม
ต้นทางของสีของไข่แดงเนี่ยมันคือเบต้าแคโรทีนและแซนโทฟิลค่ะ
อืม
สองตัวนี้สำคัญกับสุขภาพเรา
ค่ะ
มากๆ มันคือสารต้านอนุมูลอิสระที่เป็นธรรมชาติจริงๆที่เกิดขึ้น
อืม
ของไข่ไก่ของที่นี่เลย มันกลายเป็น Super Egg ขึ้นมาได้เนี่ย เพราะว่าด้วยระบบที่เราเลี้ยงอยู่นะตอนนี้ที่เป็น Natural Wellness ที่เสิร์ฟให้ไก่ได้แสดงความเป็นธรรมชาติของเขาเต็มที่ จนออกมาเป็นอัตลักษณ์ของไข่ฟองนี้เลยจริงๆค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
และที่สำคัญก็จะมีกลุ่มโปรตีนที่ยังเป็นเขาเรียกว่าเป็น platelet activator ก็คือสามารถกระตุ้นเกล็ดเลือด
ได้เลย
จะช่วยให้การผลิตเกล็ดเลือดเรากลับมาได้เร็วขึ้น อันนี้ก็อีกประโยชน์อีกด้านหนึ่ง
ใช่ครับ
ประโยชน์อีกด้านหนึ่งก็คือว่าพอมันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระธรรมชาติเนี่ย มันจะช่วยเรื่องของ 1 การบำรุงสายตา ทุกคนเนี่ยสายตาเราจะเสื่อมลงทุกวัน
อ่า
แต่การทานไข่ที่มีตัวนี้จะทำให้ชะลอการเสื่อมของสายตาเรา
ใช่ครับ
ยิ่งถ้าเป็นกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ จะทำให้การมองเห็นอยู่ได้นานมากขึ้น
สารต่อต้านอนุมูลอิสระธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เพราะว่ามันไม่ได้มีกระบวนการสังเคราะห์อื่นๆมันมาจากเพราะร่างกายตัว
การ
สิ่งที่เกิดขึ้นจากชีวิตของเขาจริงๆ
ใช่
ใช่
ในการเลี้ยง Natural Wellness เนี่ย ตั้งแต่ปีที่1ถึงปีที่3เนี่ย เราเลี้ยงไก่โดยดูพฤติกรรมธรรมชาติเขาเป็นหลัก ความเป็นธรรมชาติความเป็นตัวตนของไก่พื้นเมือง คืนชีวิตให้เขากลับมาได้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของให้ไก่พื้นเมืองได้กินดี อยู่ดี ใจดี เพราะฉะนั้นที่นี่ในการเลี้ยงเนี่ยจะต้องมีแปลงหญ้านวัตกรรมทุกอย่างที่เราพัฒนาขึ้นมา จะต้องรองรับพฤติกรรมของเขาจริงๆ
ไก่พื้นเมืองเนี่ยเป็นแหล่งพันธุกรรมชั้นเลิศของประเทศไทยอยู่แล้วเขาเรียกว่า genetic resource
จุดเริ่มต้นที่พยายามมาหาว่าไก่พื้นเมืองมันต้องโคตรเจ๋งเลย เพราะเราเห็นปัญหาที่เกษตรกรเนี่ยขายไก่ ต้นทุน 80 บาท พอถึงเวลาขายอยู่ในราคา 70 ถึง 90 บาท มันเลยเป็นจุดเริ่มต้นให้กลับมาคิดเป็นโจทย์วิจัยตอนศึกษาปริญญาเอกเลยค่ะว่าในไก่พื้นเมืองเราจะต้องหามูลค่าอะไรสักอย่างที่สัตว์ชนิดอื่นไม่มี มันได้คำตอบออกมาอย่างชัดเจนว่าเขามีสารต้านอนุมูลอิสระธรรมชาติที่มากกว่าสัตว์ชนิดอื่นๆ จากจุดเริ่มต้นตรงนั้นแหละค่ะ เราก็ อยากจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่า สิ่งเหล่านี้มันจะต้องไปถึงมือผู้บริโภคจริงๆ ก็เลยทำให้เรากระโดดขึ้นมาทำฟาร์มไก่พื้นเมือง ภายใต้วัชรพงษ์ฟาร์ม เราเก็บข้อมูลทั้งหมดเพื่อมาพัฒนาไก่พื้นเมืองไทย ให้กลายมาเป็น Super Chicken Super Nutrition ขึ้นมาจริงๆค่ะ หญ้าเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการเลี้ยงไก่พื้นเมืองมากๆ
ปอเทืองนะครับในใบและดอกเนี่ยจะมีสารต้านอนุมูลอิสระ
อ่า
อันนี้ไม่ได้ให้คนทานนะ
โอ้ ค่ะ
ให้ไก่ทานเขาก็จะได้รับสาร
ค่ะ
antioxidant อย่างเงี้ยกับร่างกายเขาเพื่อไปบำรุงในส่วนต่างๆแต่ที่สำคัญยังมี เขาเรียกว่าเป็นรสชาติฝาดเป็นกลุ่มสารของแทนนินเป็นเหมือนสมุนไพร
ค่ะ อืม
ที่จะไปช่วยลดในส่วนของเรื่องของพยาธิแล้วก็
ค่ะ
โรคบิดที่จะเกิดขึ้นในลำไส้ของเขาด้วยครับผม
เราศึกษาเราทำความเข้าใจจนทำให้เรารู้ว่าจริงๆอ่ะโรคที่เป็นคู่กันกับไก่ก็คือโรคบิด
ค่ะ
ซึ่งถ้าเราสามารถป้องกันโรคบิดได้เนี่ยโรคอื่นเนี่ยถือว่าการรับมือง่ายมากเลยค่ะ
อืม
แต่ว่าเราเห็นปอเทืองนี้จริงๆมีพืชอื่นอีกเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นหญ้าลูซี่
ค่ะ อ่า ค่ะ
หญ้าสวีทจัมโบ้
ฟ้าทลายโจร
ฟ้าทลายโจรแอบซ่อนอยู่ให้ไก่เขาเดินหาเองตัวไหนเจอ
ใช่ ใช่
ว้าว
ก็ได้ทานอะไรอย่างเงี้ย
สุด
ใช่
ครับ
ยอดเลยค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือตู้ฟักไข่ที่อยู่ด้านหน้าเราก็ได้ยินเสียงลูกไก่เรียกร้องแล้วจริงๆเขาพร้อมที่จะเกิดแล้วครับในภายในวันนี้
เวลาที่เราจะเอาเข้าฟักเนี่ยค่ะทุกอย่างจำลองมาจากแม่ไก่จริงๆเลย
อ่า
ถ้าเราเปรียบเทียบคือตอนนี้เหมือนแม่ไก่ หุ้มด้วยปีก อยู่ในเนี้ยทั้งหมดคือไข่
อ่า โอเค
ก็จะอยู่อย่างเงี้ย21 วันค่ะ
แล้วข้างในก็จะมีการกลับไข่ทุก1 ชั่วโมงเหมือนแม่ไก่ในความเป็นจริงที่เขาจะต้อง
ทุก 1 ชั่วโมง เอาปีก
เคลียร์ไข่เอาไข่ข้างนอกเข้าข้าง
อ๋อเหรอ
ใช่
คือเราเห็นแต่เขานั่งกกอยู่แต่ความจริงแล้ว
ในเอาข้างนอกเข้าข้างในเสมอ
เขาจะมีการกลับไข่
เขา
หมุนเวียนไข่อยู่ข้างใน
เขาจะใช้เท้าใช้อกในการพัฒนานวัตกรรมทุกชนิดเราจะต้องเข้าใจธรรมชาติจริงๆของเขาเพื่อมาสร้างสิ่งนี้ขึ้นจริงๆ
เดี๋ยวนะ ศึกษาพฤติกรรมแล้วจำลองเอามาให้เขาสามารถอยู่ในสภาวะที่พัฒนาเป็นระบบฟาร์มได้
ใช่ จริงๆแล้วอ่ะหลักการเหมือนคนเลยค่ะ
อ่า
ยิ่งถ้าใครมีลูกก็จะต้องมาแบบ
โรงเรียนอนุบาล
ใช่ต้องเตรียมแล้วต้องเอาลูกไปโรงเรียนอนุบาล
อ่า
ไก่ก็เช่นกัน ระยะอนุบาลเนี่ยเราจะให้อยู่ประมาณ1 เดือน
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับฤดูกาล
แสดงว่าถ้าเกิดอนุบาลตอนฤดูร้อนจะเป็นแบบหนึ่งถ้าเกิดหน้าหนาวอ่า
ใช่ หน้าหนาว หน้าหนาวเนี่ยหน้าฝน
หน้าฝน ไม่เหมือนกันครับ อันนี้ก็เป็นโรงเรือนอนุบาลที่เราตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อให้ save ในเรื่องของ
ต้นทุน
ค่าไฟเพราะ
ค่าไฟ
ค่ะ
ว่าไก่เนี่ยแพ้2อย่างหนึ่งแพ้ลมแพ้ฝน
ไก่แพ้ลมแพ้ฝนอ่า
ใช่ครับผม โรงเรือนนี้ได้ออกแบบมาหน้าตาก็คือทึบ3ทาง โปร่งทางหนึ่ง
พอเราเข้ามาตรงเนี้ยคนเองก็จะรู้สึกอึดอัดแต่มันเหมาะสมกับไก่ เพราะว่าลูกเจี๊ยบเนี่ยเขาต้องการ37องศาในอาทิตย์แรกในการที่เราพัฒนาตู้เนี้ยเรามองว่าเราอยากให้คนแม้แต่ตัวเราเองเนี่ยทำในสิ่งที่รักได้นานกว่านี้
อืม
ได้นานและมีความสุข
ค่ะ
ทำแล้วไม่เหนื่อย
อ่า
เพราะว่าเรามองว่าทุกๆอย่าง ต่อให้เรารักแล้วเราทำอะไรที่เหนื่อยอ่ะโหมันท้อแล้วมันจะไปไม่ถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้จริงๆสิ่งนี้เลยมาช่วยเราได้เยอะมากๆในการพัฒนาตู้นี้นะคะ คนเลี้ยงเนี่ยจะต้องไม่ปวดหลัง
อ่า
จะต้องไม่ก้ม
ค่ะ
ทุกอย่างเราจะต้องสบายเราจะต้องสบายเซฟสุขภาพเราให้มากที่สุดคราวนี้มาเรื่องวัสดุทั้งหมดเลยเรามองถึงคนที่ทำงานอะไรที่จะเป็นเทคโนโลยีมาช่วยให้เร็วในการทำความสะอาด
ค่ะ อ่า
เรานึกถึง High Pressure High Pressure เนี่ยต้องสามารถยิงได้แล้ววัสดุทุกอย่างสามารถไม่เสียหาย
ยังไม่เสียหาย
อ่า
เพราะเราต้องการให้สามารถทำงานได้สะดวก
ค่ะ ในวันที่60 70เนี่ยแล้วเราจะทำงานกับมันโดยที่ใช้แรงแบบเบา
ใช่ ใช่ ใช่
ครับวันนี้ก็เป็นโรงพ่อแม่พันธุ์นะครับผมโรงเรือนสำหรับเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์โดยเฉพาะเลยพี่เก๋ก็จะเห็นว่าในนี้เรามีนวัตกรรมอยู่3อย่างด้วยกันอย่างแรกคือนวัตกรรมรางอาหารคือตัวนี้เลยเวลาเราให้อาหารเราไม่จำเป็นจะต้องเข้าไปข้างในคนงานก็จะเปิดให้อาหารทางนี้เลย
ๆครับ อ่า ครับ
ข้อดีของอันนี้ก็คือเห็นไหมครับความเปื้อน ไก่ไม่สามารถเข้าไปย่ำเหยียบแล้วก็ขี้ใส่ในตัวส่งอาหารได้
อาหารอ๋อค่ะ
2อาหารไม่สามารถถูกคุ้ยออกให้หกลงไปได้
พฤติกรรมของไก่เนี่ยการที่เขาอยากกินอาหารเนี่ยเขาจะคุ้ยอาหารออก ลงพื้นให้ได้เขาจะพยายามอย่างนั้นแต่เราก็จะพยายามที่จะทำยังไงมันไม่ออกแต่เขาก็ยังได้คุ้ยอยู่
อืม
ในการพัฒนาเนี่ยก็เลยจะมีแบบท่อสีเหลืองเนี่ยคือตัวปิดจ็อบสุดท้ายของเราเลยคือปิดเพื่อว่าให้เขาคุ้ยอยู่แต่อาหารถูกดักอยู่ในราง
อ่า อ๋อ มันม้วนขึ้นไปแต่ออกมาไม่ได้
ใช่ค่ะ
นวัตกรรมตัวที่2ก็คือเป็นตัวของ ที่ให้น้ำของเรา ก็จะเป็นรางน้ำที่มีการบิ้วในส่วนของคอนเข้าไปด้วยคอนนอน
ค่ะ
เพราะว่าไก่พื้นเมืองเนี่ยจะต้องนอนคอน
ค่ะ
ไก่จะรู้สึกมีความปลอดภัย
ค่ะ
ไม่ต้องกลัวพวกตะขาบแมงป่องหรือสัตว์มีพิษบนพื้น
อ่า
จริงๆน้ำจะไม่หยดตลอด น้ำจะหยดติดแค่ปลายๆเพื่อให้ไก่เห็นว่ามีน้ำไหลอยู่
อ๋อ อ่า
ไก่เขาก็จะจิกกินอย่างนี้ของเขาเองเลยครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นระบบนวัตกรรมรังไข่ คือหนึ่ง ไข่จะไม่ต้องโดนพื้น ดังนั้นเวลาแม่ไก่ขึ้นไปไข่ ไข่เนี่ยจะกลิ้งออกมาด้านหลังของรัง
วัสดุรองพื้นเนี่ยจะต้องแห้งและร่วนตลอดเวลาให้ได้
อืม อืม
ถ้าเมื่อไหร่ที่วัสดุรองพื้นชื้นเนี่ยคือจุดเริ่มต้นของการก่อเชื้อโรคทุกอย่าง
ค่ะ
การที่เราจัดการวัสดุรองพื้นได้แห้งขนาดเนี่ยเรื่องกลิ่นจะน้อยมากๆใช่
อืมอืมอันนี้ก็ confirm เรื่องกลิ่นไม่ได้กลิ่นจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะ พี่ๆจะเห็นเลยว่านวัตกรรมทุกตัว
อืม
เราให้รองรับกิจกรรมนอกเราทั้งหมด
ค่ะ
ใช่ครับ
เพราะเราอ่ะไม่ต้องการให้คนเข้าไปกวนไก่เลย
อืม
ไก่จะต้องได้รู้สึกว่านี่คือพื้นที่ของเขา เขาจะทำอะไรได้เต็มที่พฤติกรรมต่างๆ เขาสามารถแสดงออกได้เต็มที่จริงๆ
แสดงออกได้เต็มที่ ค่ะ
มันจะเกิดการสร้างภูมิคุ้มกันด้วยธรรมชาติของเขาขึ้นมาแบบเต็มที่จริง
ทำยังไงก็ได้ให้เขากลับมาเป็น
ๆ ตัวตน
ตัวเขาเองที่สุดกลับ
ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะ
สู่สัญชาตญาณ
ใช่ค่ะ
ความเป็นไก่พื้นเมืองของเขาจริงๆไม่ว่าจะเป็นการออกแบบให้เขาได้ใช้ชีวิตพฤติกรรมที่เราศึกษาความเป็นอยู่ต่างๆเพียงแต่ว่าสิ่งที่มันเป็นการควบคุมหรือการที่จะทำให้คุณภาพมันสูงขึ้นเราก็เอานวัตกรรมต่างๆเข้าไปตอบโจทย์แก้ปัญหา
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ลูกคุณได้สัมผัสดินครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ถ้าอยากให้เขาได้มากกว่าแค่การไปเที่ยว พามาเล่นกับพวกเราที่แลนแลบที่นี่ไม่ใช่แค่ฟาร์ม แต่คือห้องทดลอง การใช้ชีวิต เรียนรู้ และฝึกทักษะชีวิตไปพร้อมกันแลนแลบที่นี่ธรรมชาติและเด็กจะเติบโตไปด้วยกัน เล่นอย่างมีความหมาย เรียนรู้อย่างมีชีวิต แลนแลบพื้นที่กิจกรรมสำหรับเด็กและครอบครัว แล้วมาเจอกันนะ
อร่อยมากไข่แดงมันเข้มข้นมากเลยอ่ะโอ
จะให้พี่เก๋ชิมส่วนอก
้ อืมยังหนึบแล้วก็ฉ่ำอยู่เอออันนี้อร่อยมาก
ใช่ค่ะ ใช่
และที่สำคัญตรงเนื้อหน้าอกเนี่ยมี คุณค่าทางอาหารสูง มากๆ
โอ้
นอกจากโปรตีนที่เรารู้แล้วเนี่ยครับ แต่ที่สำคัญมันมีสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
นี่ที่เป็นงานวิจัยของทางดร.กติ๋มเลย
มันเกิดจากความเป็นธรรมชาติของมันเลย เรานึกถึงนก ทำไมนกเนี่ยถึงสามารถบินข้ามทวีปเลยนะ การที่นกมันบินข้ามทวีปได้อะมันคือเกิดวิวัฒนาการที่ร่างกายเขาต้อง adapt เขาต้องพัฒนาตัวตัวหนึ่งขึ้นมา ซึ่งตัวตัวนั้นก็คือตัวที่เราศึกษาอยู่ตอนนี้ ขึ้นมาเพื่อที่จะ balance ให้เขาสามารถบินอยู่ได้ตลอดเวลา มันรวมมาถึงไก่พื้นเมืองเช่นกันค่ะมันคือกลุ่มสัตว์ปีกเช่นกัน
อืม
คราวนี้คือ ยิ่งไก่ได้แสดง activity หรือกิจกรรมพฤติกรรมธรรมชาติมากเท่าไหร่ ยิ่งเขาได้ขยับ
จะสะสมสารตัวนี้มากยิ่งขึ้น
กล้ามเนื้ออก มากเท่าไหร่ ตัวนี้จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้นเลย
อ่า
นี่คือเหตุผล
โอ้
มันเลยกลายเป็นอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระธรรมชาติ ระบบที่เราเลี้ยงอยู่ตอนเนี้ย Natural Wellness ตัวเนี้ย ปลายทางคือมันจะมาตอบเรื่องคุณประโยชน์คุณค่าของเนื้อไก่ตัวเนี้ยให้กับผู้บริโภค ได้สารต้านอนุมูลอิสระธรรมชาติขึ้นมามหาศาลจริง
โอ้โห
เพื่อให้เป็น Super Chicken
ๆ เพื่อให้เป็น Super
ตัวนี้
อันนี้
Chicken จริงๆ
ในขั้น
วันเนี้ยเรียกว่าสำเร็จตามเป้าหมายเราหรือยัง
จริงๆสำเร็จตามเป้าหมายเราไปหลายข้อมากเลย
อ่า
อย่างแรกคือ เราตั้งใจตั้งแต่แรกว่าเราจะเป็นฟาร์มต้นแบบเพื่อส่งมอบ เรื่องของทั้งเรื่องของ solution know how ความรู้ต่างๆที่เราบ่มเพาะกับไก่พื้นเมืองมาเนี่ยค่ะเราต้องการองค์ความรู้เหล่านี้กลับไปถึงเกษตรกร กลับไปถึงนักศึกษา หรือแม้แต่ไปถึงนักวิจัยให้เห็นว่าการที่เราเอางานวิจัยมาต่อยอดเนี่ยมันสามารถที่จะเกิดเรื่องขององค์ความรู้ขึ้นมาต่อยอดไปได้
ค่ะ ค่ะ
จากการไปสร้าง inspiration ตามมหาลัยต่างๆ
ไกลมากๆใช่ค่ะ ใช่ค่ะในวันที่เรามีองค์ความรู้เป็นพื้นฐานเนี่ยค่ะ เราสามารถที่จะออกนอกกรอบ เพื่อที่เราจะมาเรียนรู้สิ่งใหม่ที่เราไม่เคยเรียนรู้ เราเรียนรู้จนเราตกผลึกจริงๆจนเราสามารถสร้างองค์ความรู้ใหม่เพื่อให้คนได้เห็นมุมมองที่มันยังไม่เกิดขึ้นทำให้เราเองเนี่ยหลายๆคนเองเนี่ยได้เข้าใจ ในความเข้มแข็งของสิ่งที่เราออกนอกกรอบตรงนี้ขึ้นมา
จะทำให้เรา อาจจะสร้างนวัตกรรมรูปแบบใหม่ขึ้นมาในอนาคตก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นไก่เป็นสัตว์อื่นในประเทศไทยก็ได้